กราบสวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินบิ๊กคนเดิมนั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับทาง Freedom นะครับผมเขาได้ออกมาแนะนำนะครับผมอีกหนึ่ง เนื้อหาหรือว่าเป็นวิธี create เนื้อหาที่มีความสนใจหรือได้รับความสนใจมากในช่วงนี้นะครับผมก็คือวิดีโอเกี่ยวกับการเปิดกล่องของนั่นเองนะครับผมหรือว่า unbox นะฮะซึ่งวิดีโอที่เป็นการเปิดกล่องที่ดีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอะไรบ้างทาง Freedom เขาได้ทำการสรุปเอาไว้เป็นหัวข้อเป็นข้อๆให้เราได้อ่านแล้วนะครับผมหนึ่งนะครับผมจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ที่ดีนะครับผม ในการอัดหรือในการจัดอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบพื้นหลังด้วยนะครับผมของคลิปวิดีโอที่คุณถ่ายว่ามันดู โอเคไหมหรือว่ามันรกเกินไปหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่คุณต้องการที่จะ unbox นะครับผมที่ทำออกมาแล้วน่าสนใจแล้วก็เข้ากับช่องของคุณนะครับผมซึ่งมันจะเป็นไลฟ์สไตล์ของช่องคุณไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์นะครับเราจะไปใส่เอฟเฟกต์ตาม คล้ายๆพวกหนังซิทคอมงี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินมันจะดูรกนะครับผมเราควร ใส่ช่วงที่เราพูดผิดพลาดหรือทำอะไรที่มันพลาดลงไปในคลิปด้วยนะครับผมเพื่อทำให้วิดีโอน่าสนใจนะครับผมแล้วก็อาจจะมีตลกขบขันอยู่ในนั้นด้วยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมเอาไว้พบใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ